หมุนน็อตฝาปิดกรองอากาศออก เอาแผ่นรองกรองอากาศออก เอากรองอากาศออก ปลดสายน้ำมันออก โดยสามารถใช้คีมบีบแล้วดึงออกแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นหมุนน็อตสามตัวที่ถังน้ำมันออก ก็คือตรงนี้หนึ่งตัว และด้านนี้อีกสองตัว เมื่อหมุนน็อตออกแล้ว ก็สามารถยกถังน้ำมันออกได้เลยนะครับ ใช้คีมบีบกิ๊บรัดสายน้ำมัน แล้วดึงสายน้ำมันออกจากถังน้ำมัน ใช้ประแจเบอร์สิบ หมุนหัวฉีดน้ำมันออกจากถังน้ำมัน เสร็จแล้วเปิดฝาปิดถังน้ำมันออก เอาตัวกรองน้ำมันใต้ฝาถังออก เอาวงกลมเหล็กออก แล้วใช้น็อตประมาณหนึ่งกำมือ ใส่เข้าไปในถังน้ำมัน ใช้นิ้วปิดรูหัวฉีดน้ำมันไว้ ก็คือตรงนี้ จากนั้นใช้น้ำมันเบนซิน เทเข้าไปในถังน้ำมัน ใส่วงกลมเหล็ก หมุนปิดฝาถังน้ำมัน แล้วทำการเขย่าถังน้ำมันไปมาแบบนี้ เพื่อล้างเอาสิ่งสกปรกที่อยู่ในถังน้ำมันออก เสร็จแล้วปล่อยน้ำมันออก ที่บริเวณรูหัวฉีดน้ำมัน เมื่อน้ำมันไหลออกมาจนหมดแล้ว ก็ให้ปิดรูหัวฉีดน้ำมันไว้ แล้วใช้น้ำมันเบนซินใหม่เติมเข้าไปอีก แล้วทำการปิดฝาถังน้ำมัน เขย่า ทำแบบนี้ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับ รอบสุดท้ายเปิดฝาถังน้ำมันออก ปล่อยน้ำมันออก เมื่อน้ำมันไหลออกมาจนหมดแล้ว เขย่า เอาน็อตที่อยู่ในถังน้ำมันออกมาให้หมด เมื่อน็อตออกมาหมดทุกตัวแล้ว เช็ดทำความสะอาดถังน้ำมันให้เรียบร้อย แล้วใช้น้ำมันเบนซิน ล้างกล่องน้ำมันใต้ฝาถังให้สะอาด รวมทั้งฝาปิดถังน้ำมัน วงกลมเหล็ก และท่อน้ำมัน เสร็จแล้วใส่ท่อน้ำมันลอดผ่านออกมา ให้เข้าที่ก็คือตรงนี้นะครับ ล้างหัวฉีดน้ำมันให้สะอาด จากนั้นหมุนเข้ากับถังน้ำมันให้แน่น เสร็จแล้วต่อสายน้ำมันเข้ากับถังน้ำมัน หมุนน็อตสามตัวเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วเติมน้ำมันเบนซินเข้าในถัง เช็คระบบการไหลของน้ำมัน อุดปิดปลายสายไว้ ปิดฝาถังโดยใส่วงกลมเหล็ก ใส่กรองน้ำมันใต้ฝาถัง หมุนฝาปิดถังน้ำมันให้แน่น จากนั้นใช้ประแจเบอร์สิบ หมุนน็อตสองตัวออกจากชุดฝารองกรองอากาศ เมื่อหมุนน็อตออกแล้ว ถอดชุดฝารองกรองอากาศออก ดึงประเก็นออก ขยับคาบูออกมาเล็กน้อย ปลดสายคันเร่ง และลวดตึงสายคันเร่งออก จากนั้น ดึงคาบูออกได้เลยนะครับ ใช้น้ำมันเบนซินราดใช้แปรงปัดทำความสะอาดที่ด้านนอกออก จากนั้นใช้ประแจเบอร์สิบ ถอดน็อตใต้อ่างคาบูออก เอาอ่างคาบูออก เอาลูกลอยออกโดยทำการปลดสลักลูกลอยก็คือตรงนี้ ดึงออกลูกลอยก็จะหลุดออกมา เอาเข็มลูกลอยน้ำมันออก โดยสามารถใช้คีมบีบแล้วดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับจากนั้นใช้ไขควงปากแบนหมุนนมหนูออกโดยให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาเอาท่อส่งน้ำมันออกโดยสามารถใช้ประแจหกเหลี่ยมดันออกมาแบบนี้ แล้วใช้น้ำมันเบนซินราดและที่บริเวณรอบๆท่อส่งน้ำมันจะมีรูอยู่ ใช้เข็มแหย่เอาสิ่งสกปรกออกจากรูทุกรูรวมทั้งด้านในท่อส่งน้ำมันตรงนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วล้างทำความสะอาดนี่นะครับ ท่อส่งน้ำมันสะอาดไม่มีสิ่งอุดตันแล้วนะครับ จากนั้นใช้น้ำมันเบนซินล้างนมหนู ใช้เข็มแหย่เอาสิ่งสกปรกที่อุดตันออกด้วยเช่นกันล้างลูกลอยเข็มลูกลอย คาบูโดยทำการเทน้ำมันเข้าไปตามรูต่างๆเสร็จแล้วหมุนน็อตสองตัวที่ก๊อกน้ำมันออก เปิดฝาก๊อกน้ำมันออก เอาตัวบิดก๊อกน้ำมันออกเอายางกระดุมออก แล้วใช้น้ำมันเบนซินล้างทำความสะอาด เสร็จแล้วปล่อยไว้ให้แห้งจากนั้น ประกอบชุดก๊อกน้ำมันโดยใส่ยางกระดุมเข้าไปโดยที่ยางกระดุมจะมีรูอยู่สี่รู จะมีรูใหญ่รูเล็ก ใส่รูใหญ่ให้ตรงเข้าไปกับสลักใส่ตัวบิดก๊อกน้ำมันใส่โอริงปิดฝาหมุนน็อตเข้าให้แน่นทั้งสองตัวใส่ท่อส่งน้ำมันเข้าไปในคาบูดันเข้าไปให้สุด หมุน นมหนูเข้าให้แน่น โดย ใช้ไขควงปากแบน หมุนเข้าไปตามเข็มนาฬิกา เมื่อแน่นแล้วใส่ เข็มลูกลอยน้ำมันเข้าไปกับคาบู ใส่ลูกลอย โดย นำลูกลอยมาวางให้เข้าที่แล้วใส่สลักลูกลอยเข้าไปยึดไว้ เมื่อได้แบบนี้แล้ว นำอ่างน้ำมันมาใส่เข้าไป หมุนน็อตใต้อ่างน้ำมันเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วทำการเขย่าเพื่อเช็คการทำงานของระบบลูกลอยน้ำมันนะครับเสร็จแล้วใส่คาบู นำสายคันเร่งและลวดตึงสายคันเร่ง มาเกี่ยวเข้ากับคาบู แล้วดันคาบูเข้าไปให้สุด ต่อสายน้ำมันเข้ากับคาบู ดันสายน้ำมันเข้าให้แน่นจากนั้นคลายน็อตใต้อ่างคาบูออกเพื่อเช็คระบบน้ำมันว่าไหลเป็นปกติหรือไม่ เมื่อได้แบบนี้แล้วหมุนน็อตเข้าให้แน่นใส่ประเก็น แล้วใส่ชุดฝารองกรองอากาศเข้าไป ที่ด้านหลังจะมีท่ออากาศอยู่ทำการต่อเข้าไปให้แน่น จากนั้นหมุนน็อตสองตัวเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วใส่กรองอากาศ ใส่แผ่นรองกรองอากาศ แล้วหมุนน็อตฝาปิดกรองอากาศเข้าให้แน่นเสร็จแล้วเช็คระบบไฟโดยทำการถอดปลั๊กหัวเทียนออก ใช้บล็อกหมุนหัวเทียนออกจากนั้นขัดเขม่าที่อยู่บนหัวเทียนออกให้หมด เสร็จแล้วเสียบหัวเทียนเข้ากับปลั๊ก แล้วนำหัวเทียนไปแตะกับส่วนที่เป็นโลหะของเครื่องสูบน้ำ เปิดสวิตช์ดึงสตาร์ท ที่หัวเทียนมีไฟแบบนี้สามารถถอดออกจากปลั๊ก แล้วหมุนหัวเทียนเข้าให้แน่นได้เลย เสร็จแล้วต่อปลั๊กหัวเทียน ดึงสตาร์ท ปล่อยเครื่องสูบน้ำไว้ในรอบเดินเบาประมาณ สองถึงสาม นาที แล้วหมุนน็อตสำหรับปล่อยน้ำมันเครื่องออก น้ำมันเครื่องก็จะไหลออกมาแบบนี้ รอจนกว่าน้ำมันเครื่องจะไหลออกมาจนหมด จากนั้นหมุนน็อตอ่างน้ำมันเครื่องเข้าให้แน่น เสร็จแล้วเปิดฝาเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไป โดยเติมให้เสมอกับขอบด้านบนของช่องน้ำมันเครื่อง ปิดฝาให้แน่น แล้วก็สามารถนำเครื่องสูบน้ำไปใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา เครื่องสูบน้ำสตาร์ทไม่ติด หรือสตาร์ทติดยาก เครื่องสูบน้ำวูบดับ และวิธีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เครื่องสูบน้ำ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ